สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่หกนะคะ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหม รายการที่แปดนะคะ หลวงพ่อพัด รายการที่เก้านะคะ พระปิดตา รายการที่สิบนะคะ เป็นพระซุ้มกอ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม เหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังศูนย์ห้านะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ พระปิดตา ด้านหลังยันตุ๊กตานะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญที่ระลึกครบแปดรอบนะคะ เหรียญพระนาคปกหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียว วัดหลงมน ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รูปหล่อพ่อท่านคล้าย วัดสวนขันนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญโชคดี หลวงพ่อกะเสม ปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์นะคะ เหรียญห่วงเชื่อมปีสองสี่แปดสองนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังชอชิงสองตัว มีเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า งานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมหน้าสวยเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ โรงยาสีเขียว จังหวัดฉะเชิงเทราปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวจะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หน้าอกเป็นร่องเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมหน้ากากสวยๆนะคะ ด้านหลังมีเขียนตัวยันหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังศูนย์ห้าเนื้อผิวออกสีเทาๆเหมือนเนื้อตะกั่วแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่เม่นนะคะ เนื้อผิวทองเหลืองมีคราบตะไคร่เขียวแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวมาสวยๆเลย เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระยืนนะคะ ยี่สิบห้าศตวรรษด้านหลังนะคะ จะมีตัวยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า เอ้ย ยี่สิบแปด เอ้ย รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวมวลสารขึ้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จสองหน้านะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกรายงานะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เสมาที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร แปดสิบปีกรมตำรวจ ปีสองห้าสามแปดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระยืนนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นขี่ช้างนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ องค์นี้เป็นออกทรงพระคุณแผนนะคะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เป็นตะกรุดนะคะ มีรอยจานยันเต็มแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นเครื่องรางนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ไม้ขนุน รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ มีเสียงด้วยนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเขียนเบตง รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ พระศิวลี รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รายการที่หกสิบนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเยือนอินเดียปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะหกสิบรายการนะคะถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะสวัสดีค่ะ